ส่วนการ ใช้งานคำสั่งของตัว apt-get นะครับ apt-get ก็มีใช้งานได้ หลากหลายนะครับ ครบถ้วนตามที่เราต้องการเหมือนเดิมครับ enter 1 ครั้งนะครับ ก็จะบอกว่ามี command อะไรบ้างที่ต่อ จาก apt-get เช่น command apt-get update นะครับ apt-get upgrade install remove auto remove purge source ซึ่งในความหมายก็จะอธิบายไว้ว่าเราจะ ติดตั้งหรือว่าเราทำอย่างไรนะครับ เรามาสั่งคำสั่งสักอันหนึ่งนะครับ เนื่องจากเครื่องนี้นะครับยังไม่เคย จะสั่ง apt-get update นะครับ upgrade เลยนะครับ เราลองดู สิ่งที่ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือว่าคำสั่ง apt-get นะครับ ก็จะไปดูว่าตอนนี้เครื่องของเราเนี่ยนะครับ มีติดตั้ง package อยู่แล้ว package ไหนบ้างที่ต้องการการ อัปเกรดนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือ package ที่เราต้องการอัปเกรด ที่สามารถอัปเกรดได้นะครับ ถ้าเราสั่ง yes นะครับ ก็จะมีการติดตั้ง จะมีทั้งหมด 300 จะรายงานว่า 333 package นะครับ ที่ต้องอัปเกรด แล้วก็หลังจากอัปเกรดแล้วก็จะมี disk นะครับที่เพิ่มขึ้น 22 นะครับ นี่คือข้อมูลที่ได้มานะครับ เราตอบ no ไปก่อนนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ทำการอัปเกรดตอนนี้นะครับ อีกคำสั่งหนึ่งนะครับ ถ้าเราไม่อัปเกรดของ distro version นะครับ เราใช้คำสั่งอัปเดตลองดูนะครับ ตอนเราสั่งอัปเกรดมี 334 นะครับ แต่ถ้าเกิดเราอัปเดตธรรมดานะครับ ไม่ได้สั่งอัปเกรดตัว System เลยนะครับ เดี๋ยวลองดูว่า เป็นยังไง นะครับ นะครับ แล้วก็สั่งอัปเดตไปนะครับ นะครับ นี่ก็อัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับ อยากรู้คำสั่ง เพิ่มเติมนะครับ อยากรู้คำสั่งเพิ่มเติม ในคำสั่ง apt-get นะครับ ชุดของคำสั่งนี้นะครับ มีชุดคำสั่งที่ชื่อว่า fcache นะครับ ก็คือการค้นหา package นะครับ ค้นหา package นะครับ ว่าคือ อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราลองดูมาดูคำสั่งนะครับ Enter หนึ่งครั้งนะครับ Enter หนึ่งครั้งก่อน เราก็จะบอกว่าคำสั่ง apt cache นะครับ สามารถตามด้วยคำสั่งอะไรบ้างนะครับคำสั่งอะไรบ้าง ตอนนี้เราจะมาค้นหานะครับ ค้นหาคำ package ของเรานะครับ นี่ครับ package ที่ชื่อว่า vim นะครับคำสั่งก็จะไปค้นหามาว่ามีอะไรบ้าง มี package อะไรบ้างที่มีคำว่า vi นะครับ มีคำว่า vi เพราะว่าตอนที่ search นะครับ ตอนที่เราสั่ง search เขาจะบอกว่าเป็นตัว search package list นะครับ โดยการอาศัย regular pattern คือคำนะครับ อาศัยคำ